อีกเคสหนึ่งก็ ที่ส่งมาแต่ว่ามันเยอะจัง ต้องเลือกอ่านดูเนี่ย คุณพ่อเป็นคนจีน เกิดในประเทศจีน เป็นกำพร้าพระพ่อตั้งแต่อายุแปดขวบ มีพี่สาวและพี่ชายอายุสิบสองขวบ เป็นผู้ชายในบ้าน ก็ต้องหาเลี้ยงครอบครัว ซึ่งมีแม่รูปร่างเล็กทำงานไม่ค่อยเป็น เป็นครอบครัวที่ยากจน คุณพ่อไม่ได้เรียนหนังสือเป็นเด็กเกเร เพื่อครอบครัวและเพื่อความอยู่รอดของครอบครัวจึงมีการลักขโมยผลไม้บ้าง มีการเล่นการพนันบ้าง ความมันอยู่ลำบากมาก เมื่ออายุได้ยี่สิบสามปีจึงได้มาเมืองไทย ซึ่งขณะนั้นเมืองจีนก็เริ่มเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นคอมมิวนิสต์ ถ้าไม่รีบมาคงต้องตายอยู่ที่เมืองจีนแน่เลย เพราะขณะนั้นทางเมืองจีนเด็กเกเรแถวบ้านถูกทางบ้านเมือง ยิงตายไปหลายคน จึงได้รีบลงเรือมาเมืองไทย เมื่อมาถึงเมืองไทยก็หางานทำ จนกระทั่ง ได้พบคุณแม่แล้วก็แต่งงาน มีลูกด้วยกันห้าคนลูกชายสี่ลูกสาวหนึ่งคือผู้เขียน ลูกชายก็ไปเป็นพระลูกชาย ลูกพระราช ปัจจุบันเป็นประธานสงฆ์อยู่ธุดงค์โคราช ก่อนที่พระพี่ชายจะบวชก็ได้บอกทางบ้านแล้วว่า ถ้าบวชแล้วจะไม่สึก คุณพ่อจึงไม่ยอมให้บวช ขอคุณพ่อบวชอยู่หลายปีสุดท้ายจึงต้องยอมให้บวช แต่ก็ไม่ค่อยจะเต็มใจเท่าไหร่ คุณพ่อเป็นคนจีน ไม่ค่อยจะรู้เรื่องบุญ สักเท่าไหร่ทำบุญบ้างเล็กๆน้อยๆ ใส่บาตรตามโอกาสวันเกิดบ้าง เวลาชวนทำบุญกับทางวัดพระธรรมกายจะมีประโยคเด็ดคือ ทำบุญที่ไหนก็ได้บุญ ทำไมต้องมาทำที่วัดพระธรรมกายด้วย ท่านเป็นคนตระหนี่ไม่ค่อยใช้ทรัพย์ใช้แล้วเสียดายทรัพย์ มาวัดครั้งแรกก็ มาอัญเชิญผ้าไตรคู่กับคุณแม่ โดยลูกๆได้ เชิญท่านเป็นประธานรอง คือท่านก็มาอัญเชิญไตร และก็มาครั้งที่สองก็วันบวชพระลูกชาย ครั้งที่สามวันกฐิน สองห้าสามเก้ากฐินแปดสิบแปดปีคุณยาย คุณพ่อป่วยหลายโรคคือโรคหัวใจความดันสูงเบาหวานโรคไตโรคปอด เสียชีวิตในวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนสองห้าสี่ศูนย์ บุญที่ท่านได้ทำเอง ก่อนจะเสียชีวิตประมาณสองเดือนก็คือ คุณแม่ได้ชวนให้ท่านสร้างองค์พระธรรมกายประจำตัว จารึกชื่อให้บิดามารดาและพี่ชายที่เสียชีวิตไปแล้วท่านก็เต็มใจทำ นอกนั้นก็เป็นบุญองค์พระที่คนอื่นทำให้ท่าน ก็เป็นคำถาม ท่านละโลกแล้วไปอยู่ไหน บุญที่ผมทำขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่โดยที่ท่านไม่รู้ว่าท่านจะได้บุญแค่ไหน หลังจากท่านละโลกไปแล้วผมทำบุญ โดยใช้ชื่อท่านเป็นผู้บริจาคท่านจะได้บุญขนาดไหน ท่านเป็นคนจีนอุทิศบุญไปให้ท่านละโลกแล้วท่านอนุโมทนาบุญไปหรือเปล่า ทำไมท่านป่วยเป็นโรคหลายโรคและอยู่หลายปีโอ้เยอะแยะเลย บุญจากการบวชพระลูกชายทั้งๆที่ท่านไม่ได้เต็มใจนักจะได้บุญขนาดไหน คุณธรรมกตัญญูช่วยท่านได้มากน้อยเพียงใด อ่ะเราก็มาฝันได้ฝันกันเลย ท่านป่วยหลายโรคนะจ๊ะ โรคหืดเอ้ยโรคหัวใจไตปอดเบาหวาน ความดัน อันนี้ก็เป็นทั้งกรรมอดีตกับการปัจจุบันน่ะ ทำคล้ายๆกัน ทั้งภพในอดีตกับภพในปัจจุบัน คือมีนิสัยที่ไม่ค่อยยอมคน
ครับ
นิสัยเกเรชอบชกต่อย แล้วก็ เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ฆ่ากินบ้าง ใช้งานทำไร่ทำนาอะไรต่างๆเหล่านั้น
ครับ
จนสัตว์นี่เหนื่อย แต่ก็ ไม่ยอมให้สัตว์ได้พักผ่อน
ครับ
แล้วก็ไม่ได้เลี้ยงดูอะไรอย่างดี ทั้งกรรมปัจจุบันกับกรรมอดีตมันมาผสมกัน
ครับ
จึงทำให้เป็นโรคหลายๆโรค แล้วก็ ตอนก่อนตายนะท่านเห็นภาพ ปนเปกันไปหมดเลย กรรมนิมิตกับคตินิมิตก็ไม่ค่อยจะชัดเจน
ครับ
เลยไปยมโลก
อ๋อ
เมื่อไปถึงยมโลกก็ มีทั้งบุญทั้งบาป
ครับ
บุญก็ มีความกตัญญูกตเวที บุญสร้างพระเอง แล้วก็บุญที่ ลูกๆชวนท่านมาทำบุญทำให้ท่าน
ครับ
ก็เลยได้ พ้นจากยมโลก ไปเป็นบริวารของ ยักษ์ชั้นจตุมหาราชิกาตอนตายใหม่ๆนะจ๊ะตอนใหม่ๆตอนตายใหม่ๆนะ
อ๋อ ครับ
ไปอยู่ที่ตรงนั้น คือไปยมโลกพอดูภาพบุญภาพบาปแล้วเนี่ย เอาบุญนี่ยังแรงอยู่พอทำถูกจุดของบุญ จึงพยุงไว้ไม่ให้ท่านไป อบาย ให้มาสุคติ แต่ว่านิสัยของท่านไม่ค่อยยอมใคร หงุดหงิดฉุนเฉียวชอบลุยอย่างนั้นแหละ
ครับ
จึงมาอยู่ในทีมที่ชอบลุยเหมือนกัน
โอ้
คือพวกยักษ์ชั้นจตุ
ครับ
แต่ต่อมาหลังจากได้ไปเป็นบริวารคือไปอยู่อาศัยวิมานเขาอยู่
ครับ
เพราะท่าน อนุโมทนาบุญก็ไม่เป็นอะไรก็ไม่ค่อยจะเข้าใจเท่าไหร่แต่ให้ทำก็ทำ
ครับ ครับ
แล้วใครทำให้ก็เอาแต่ก็ไม่รู้เอาไงเนี่ยก็
ครับ
ไม่ขัดใจลูก
ครับ
ๆก็เลยไปเป็นบริวารต่อมาได้รับบุญทุกบุญ จากผู้ที่มีชีวิตอยู่ พระลูกชายที่บวชให้ แล้วก็ลูก แล้วก็แม่ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ ก็เลยมีวิมานเป็นของตนเอง
ครับ
แต่เป็นวิมานเงินปนทอง ในตอนช่วงนี้ค่อย มีความสุขสบายขึ้นเป็นอิสระ
ครับ
มีวิมานเงินปนทองนะจ๊ะ จะมีหน้าที่อยู่นะจ๊ะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรนะ
ครับ
หน้าที่ของท่านนะ เพราะว่าก็เพิ่งตายได้ไม่นานเท่าไหร่มันถึงหลายปีแต่ก็แวบเดียวเลย
ครับ
นี่สิ้นตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย สี่ศูนย์
ครับ
แป๊บเดียวยังไม่ได้ทำอะไรตอนนี้ หลังจากไปเป็นบริวารเขาแล้วก็เพิ่งมามีวิมานของตัวเนี่ย
ครับ
ภายในหนึ่งปีของสวรรค์ชั้นจตุ ก็จะแบ่ง เป็นสามระยะ
ครับ
หกเดือนแรกก็จะเสวยสุขในวิมาน
ครับ
ที่เป็นของตัวเอง ถ้ามีครอบครัวก็ ก็อยู่กับครอบครัวบริวาร ได้รับความสะดวกสบายอะไรกันไป มีครอบมีครัวบริโภคกาม กามสุขกามทิพย์ อีกสามเดือน คือหกเดือนแล้วก็อีกสามเดือน
ครับ
สามเดือนนี้จะต้องไป รับใช้ ท้าวเวสสวรรณโน
อ๋อ
แต่ก็ไม่ได้ใกล้ชิดหรอกนะ
ครับ
อยู่ห่างๆเพราะว่าบุญยังน้อย
ครับ
จะไปใกล้ไม่ได้ อยู่ไปปลายแถวแหละ
ครับ
อีกสามเดือนต้องไป รับเวรในยมโลก
อ๋อ
พอไปยมโลกแล้วเจ้าหน้าที่ในยมโลกเขาจะไปจัดสรรหน้าที่
อ๋อ
ให้ไปทำหน้าที่ไปเอาตัวผู้ตายใหม่ๆมา
อ๋อ
หรือ ลงไปลุยในหลุมนั่นเราจำกันได้ไหมล่ะ
ครับจำ
ฉุดกระชากลากตัวโยนลงไป
ครับ
จะไปทำอะไรในนั่นก็ทำกันไปลงทัน
ครับ
ก็แล้วแต่ว่า เจ้าหน้าที่ ที่เป็นหัวหน้าเขาจะจัดสรรยังไง
ครับ
ตามกำลังบุญบาปที่ตัวได้กระทำเอาไว้
ครับ
นี่คือกิจที่จะต้องทำ ตอนที่เป็นยักษ์
ครับ
เป็นกุมพัน อยู่ในเส้นทางสายนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นใครสมัครใจไปอย่างนี้มั่งเนี่ย
ไม่มีครับ
หกเดือนนี่ม่วนอีหลีดีลิเจียส สามเดือนก็ไปคอยรับใช้เขา อีกสามเดือนไปลุย หืม
ไม่เอาครับ
มันก็มีบรรยากาศที่แตกต่างกันนะ สวรรค์มั่ง ยมโลกมั่งภาคพื้นมนุษย์มั่งไอ้ตอนไปเอามนุษย์มา
ครับ
นี่เขามีกิจของเขาอยู่นะ
ครับ
หนึ่งปีของสวรรค์ชั้นจตุนะ
ครับ
ห้าสิบปีในเมืองมนุษย์เท่ากับวันหนึ่งคืนหนึ่งของสวรรค์ชั้นจตุ
ครับ
หนึ่งปีชั้นจตุก็คูณหนึ่งเข้าไป
โอ้
สามร้อยหกสิบห้าวันคูณเข้าไปเท่าไหร่ก็แค่นั้นแหละแล้วก็แบ่งเป็นสามช่วง
ครับ
หกเดือนสามเดือนสามเดือนหกสามสาม
ครับ
จำได้ไหมจ๊ะ
จำได้ครับ
อืมจำได้นะ เพราะฉะนั้นน่ะพระลูกชาย ลูกพระราชเนี่ย ถ้าคิดถึง โยมพ่อ คิดแล้วก็ต้องไปให้ถึง
ครับ
จึงจะเรียกว่าคิดถึง แต่ว่าจะไปผูกคอตายหรือไปฆ่าตัวตายอย่างนั้นนะ ไม่ถูกหลักวิชา
ครับ
มันต้องเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว
ครับ
แล้วก็ฝันให้ฝันให้เป็นนั่นแหละ จึงจะไป จับมือถือแขนพูดคุยกับท่านได้